สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ หรือว่าตัว Direct Injection นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพสวยนะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และผานหกตาช้างนะคะ รถสภาพดีมากนะคะ เครื่องไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆกันค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสวยคัดเกรดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบแน่นอนนะคะสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด Direct Injection นะคะ รุ่นนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะคะสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงค่ะ ดูสีสันรอบๆคันนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ สวยนะคะ ลูกค้าเป็นรถไล่เดิมๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ สีสันเดิมๆเบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวยค่ะ ยางหลังเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกก็ยังสวยอยู่นะคะ ยังใช้งานได้อีกนานนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ พี ดี โอ นะคะ ซินล้อซิน พี ดี โอ ทางร้านเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ราคาเพียง สามแสน ต้นๆนะคะ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นผานหก Heavy Plus นะคะ ใบเต็มเป็นของตาช้างนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพสวยเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันค่ะ สนใจก็โทรจับจองได้เลยนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ